แต่สำหรับผู้เฒ่าเรื่องบัดบัดผู้เฒ่าก็อยากกอดเด้อพ่อกอกอดเด้อบ่พอว่าซั่นพ่อก็เลยถามว่าอายุจักปีถึงมากอดพ่อเก้าสิบ เก้าสิบก็อยากกอดยืม
ปู่ตักตกลงได้บ่ปู่
พ่อบ่จักยืมพ่อบ่จักหรอกแต่ว่าพ่อก็บ่ตกลงคือเก่ายืม
บ่ตกลงคือเก่า
พ่อก็คือบอกว่าโอ้คือแต่ละหน้าบ่ก่อนอืมเท่าไรมันก็คิ้วขมากเรื่อง
ครับ
มันจะแนวตีมาเรื่อง
ครับ
เออคิ้วขมากมาไก่น้ำมาก็ถึงมาเฮียใช้คือพ่อให้ตัดไม่บัดโอ้ยเอาจังคือถ้าลูกฮักพ่อก็จะกอดพ่อได้บ่ลูกอืมเนาะ
ครับ
เท่ากับบ่กอดแล้วลูกอืมพ่อขยะแขยง
มาแปดนี่ปู่
มันจะคิดถึงผัวเขาคือหวงอืมหาผัวเขาหวงคือจังไงอ่ะมึงเชื่อมั่นมึงมักปูมันบ่ก็คือว่าโอ้คิดอีกเรื่อง
ครับ
เท่าหวงกับกับมือเรื่องเพราะฉะนั้นอึ้งนั่งหนักนอนอึ้งนั่งกันเงา
เจ้าค่ะ
อึ้งนั่งขายเหือนอึ้งนั่งแตงโม
จ้าปู่
ให้ระวังให้ดีเด้อเด้อ
จ้า
หาเขามากวดหาเขาแบกเมื่อพอ พอท่านสมัยเริ่ม
ครับ
เมื่อนี้สงสัยพ่อไปเรียนกฎหมายมาเริ่ม
ครับปู่
เนาะเออมันเมื่อจะเรื่องกฎหมายมาเริ่มเออมันต้องระวังเนื้อระวังตัวนะเริ่มแม่งบ่เมื่อก่อนทุ่มที่ทุ่มหาหักเกือบหัวเขาเห็นไงอื้อนั่งกันเงา
ครับปู่
เจ้าค่ะปู่
มันอันตรายถึงชีวิตอยู่นะอืมเพราะฉะนั้นให้ระวังคอยกันเด้ออื้อนั่งนางว่าระวังเด้อ
เจ้าค่ะปู่
อืมระวังให้ดีอื้อนั่งก้อยๆนี่หามาหาบ่มาอืมเชื่อใจบ่ได้เนี่ยเออต้องมีผู้คุ้มกันพอแล้วยืม
ครับ
ยืมมือกะโอ้ยหาแล้วเชื่อไปว่าว่ากว่ากอยู่ผลบ่ท่านเขาทำหาเขากอดพอเฮ็ดจังไดยืม
ครับปู่
เอาพอเขาเอาเรื่องกอดดูแค่กอดมันมีเก่าเรื่อง เขาไขงงยืมเขาใช้จะขาดความอบอุ่นไปจังขั้นบ่หึเนาะแต่ว่าสำหรับยืมกอดได้หมดเด้อลูกเด้อ
ครับ ครับ
บ่ว่าหนุ่มว่าแก่กอดยืมได้หมดแต่ว่าพ่อน่ะกอดบ่ได้ลูกอืมเพราะว่าคือถอดจังไดก็กอดบ่หุ่มนะลูก คือถอดพ่อจะกอดบ่หุ่มนะลูกเนาะอ้าวบ่ยังโยนมาลวงฮอดพี่บ่อืมโอ้ยพ่อก็ว่าคือคือดอกโยนไอ้โยนอืมอ่ะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญให้หัวเด้อว่าการผู้ขาดชื่อเรียกจะมือเช่าหายืมเงินบ่ได้เด้อพอเดี๋ยวนี้เขามาเก็บรายวันมา โอ้ยมาอุกอ่างน้ำลูกน้ำหลานกันเนาะอืมมันหยังให้เพ้อเวอร์จะได้บ่เสียเออบ่รุ่นมันของผู้ใหญ่มันคือคนเป็นงาน
ไอ
เสียงเมื่อเกอร์คือว่ามันปากยืม อีพอบ่เสียก็คือบ่ได้มันจะเหียว่าค่ะอีนางไอ้ว่าน่ะเนาะเออนางมณีงอกงามโอ้ว่ามันชัวงอกเนาะลูกเนาะอืมนางมณีงอกงามสองร้อยบาทนางสาวสุดารัตน์มิ่งคำสองร้อยบาทนางสุดใจงามขำห้าร้อยบาทโอ้ยมันคือมวนฉันนะลูกอืมเครื่องชุดใจเครื่องงามขำเนาะอืมนางพิชยาภาแก้วเรืองแสงสองร้อยบาทยอดรวมก็คือหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทอืมผ่านมาทางช่องอีนางไอ้เนาะ
จ้าปู่
ไอ้พารวยเออขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออันนี้ไอ้พารวยจะพาไปบึงเด้อค่ะเด้ออันผู้จ่าถือพันท้องโตใดมือนี้มือรายวันรายเดือนพร้อมค่ะ <laughs> มาเว่าเปิดกระยักหัวเออ
ครับปู่
แต่ว่าก็ดีได้อยู่เนาะอืมอ่ะขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันละสุขภาพหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาเจริญเจริญลูกอืมมาวันนี้ของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่อันนี้นางยุพาพรชิดพ่อค้าคนนี้เขาไปใกล้ชิดเขาเถอะลูกชิดพ่อค้าจากโคราชบ่อืมถวายโอปู่ของร้อยบาทอ้าวสะสมข้างบนไปนะลูกนะนางยุพาพรเออขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอันนี้นางฉันคือดวงแก้วป้าที่โทป้าที่ท้ายเกิดวันที่ชาวเกิดพอโฉโอ้มือพอโฉพอน้องมันเอาอายุขึ้นหลายเถอะคนคือบ่เฒ่าค่ะลืมผู้งามผู้งามลืมพอเห็นมันเออขอร่วมถวายกับองค์ปู่สองพันบาทพร้อมกับพวงมาลัยพร้อมกับให้แม่ครูด้วยงามไรลืมถ้าอ่อนมาลืม
ครับ ครับปู่
นี่ละคนจะอ่อนกันนั่นนะมันเปิดก็คือแล้วมันก็จังไหนอะว่าว่าคือคือจังคือนะลืมจังคือนะลืมมัน
ครับ
มันจะอ่อนลืมมันดูลืมสวยว่าลืม
สวยอยู่ครับ
จ้าปู่
มันแค่เห็นพอวะ
ครับ
กูว่าถามของ
<laughs>
กูว่าถามของเลยบักแค่กูว่าถามของว้าวเริ่ม
ครับ
จักว่างเริ่ม
สี่พวง หา
งานเราเริ่มตั้งใจเรื่องเลยอืม
ห้าพวงปู่ ห้าห้าพวงปู่
สามสอง
นี่แหละอืมมันว่าเห็นยังเราบักแค่เรื่องมันก้มเรื่องลูก
<chuckles> สามสอง <chuckles>
เก็บแขนพอเก็บแขนอืมเก็บแขนกับพวกนักจ่านะลืมอืม
ครับปู่
พวกไม่พองามบ่ลืม
งามครับ
ก็สวยงามหลายคือจังไหนเนาะงามหลายลืม
ครับ
อืม อ้าวนางฉันคือนี่เนาะดวงแก้วอืมอ้าวขอให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึ่งๆแล้วก็รวยสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเจริญเจริญอืมฮะฮะอืมฮะเออสวยงามมากเออได้บุญได้กุศลอืมอันนี้ของใครหืมของผู้ใดของผู้ใด <laughs> ลืมได้อีกแล้วโอ้
ครับปู่
ได้ใช้เสียงไม่ก็อยู่ คือว่าลืม
เท่ครับ
คืองามคือลืม
งามครับ
เอออันนี้ของคุณยายก้านเพชรถือไว้ตาทองมือถือไว้ร่วมกับคุ้มข้างบุญพร้อมกับพวงมาได้เออขอให้ตาทองมือกับยายก้านเพชรโอ้มาถือใจพ่อเธอลืมอืมงามเนาะ
ครับ
อืมขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงแล้วก็รวยเดี๋ยวพอเกิดค่าพวงมาได้เด้อนางก้านเพชรเด้องวดถึงมาถึงมาให้พ่ออยู่เนี่ยยืมง่ามหลายนะว่ะ
ครับปู่
อีนางก้านเพชรเดี๋ยวพ่อจะให้ค่าพวงมาลัยสักสิบเก้าบาทปะพิเศษนะให้พิเศษนะเนี่ยพิเศษมือคนเดียวคือให้ไถ่พ่ออยู่
ให้มื้อนี้ติปู่
เอ้าเขาเห็นมามือกับให้มือก็ยืมสิบเก้าน่ะ
ครับ ครับปู่
คือว่าให้มือได้หรือมือเรียกออกว่ะมือเรียกออกว่าชื่อเงินกับสิเต็มข้อพอพ่ออยู่ผู้ใดก็ถวายพอเด้อว่าฉันคือจะหัวคือเออกูก็คือเฮ็ดกูก็คือเฮ็ดกูได้กูว่าคือเรียกไปคือพ่อคือมือมองใครคือเรื่องพ่อเห็นพอดอกปากก็ว่าพ่อได้ก็คือฆ่าพวกมาได้โอ้งานคืองานคือจะเฮ็ดมาหลายแล้วลูกเด้อเฮ็ดใครจังทันก็ได้เนาะเออมือเรียกออกจะมาเฮ็ดจังคือหลายแล้วลูกเด้อจะทำพ่อว่าบ่ออกเด้อลูกเออบ่เห็นหูเออเอาจังคืออืมมือไว้ท่านยังคิดออกแล้วยังคิดออกแล้ว
ครับปู่
พ่อจะเอาพวงมาลัยอย่างนี้นะอืมจะไปฝากผู้สาวจะฝากอยู่กองสลากนะเรื่อง
ครับปู่
งามเอาแค่คือมาถือขวางเขาโคตรเนาะ
ครับ
เอาแค่เอาแค่มือได้หรือไม่เรื่อง
ใช้มือได้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนับมึงก็มือจะคนอยู่กองสลากอืมหนึ่งน้องเลยสองน้องขาวสามน้องปื้อเออสี่น้องน้ำเออหาน้องเขียวมันคือหลายเรื่องอืมหกน้องฟ้าอืมอืมเกิดน้องหยังเนาะน้องนาง อืมน้องน้ำกับมือเลยบักเสียเอกอืม
ครับปู่
เออน้องน้ำก็ได้เรื่องเนาะ
จ้า
เออแปดน้องเล็กอืมเนาะเออเก้าน้องใหญ่ <laughs> มือเล็กกับมือใหญ่เสียงน้องกลาง
อืม
วันนี้คลิปเอ็นน้องนั่งอืมมือแล้วอืมโอ้เยี่ยมขึ้นหลายแค่ยืมมือคลิปเอ็ดคน
ครับ มีสิบเอ็ดคน
ก็ต้องให้คลิปเอ็ดพ่วงได้ว่าให้คลิปเอ็ดได้บ่
ได้ครับ
ได้จ้าปู่
ท่านบอกว่าที่หนึ่งคลิปเอ็ดท่านบอกถ้าท่านจัดไปจัดด่วนด้วยนะคลิปเอ็ดคลิปเอ็ดเฮ็ดมาคลิปเอ็ดพ่วงเยี่ยม
ครับ
พอมันนับพวกเราได้คลิปเอ็ดอืมไม่คลิปเอ็ดคน
เป๊ะอยู่ติปู่นี่
ก็ต้องเฮ็ดพอดีละเยี่ยมก็เฮ็ดเกิน
มันสิครบกันบ่ล่ะปู่นับ
คลิปเอ็ดพ่วงเพราะว่าครบครบแท้แน่นอนให้แกผู้หญิงนะคลิปเอ็ดน่ะอืม
วันที่หนึ่งค่อยเอาแม่นบ่ปู่นี่
ก็คือให้ใช้วันที่หนึ่งอะไรเงี้ยว่าเตรียมไว้อืมผู้ใดจะเป็นผู้สั่งหืม
ลูกจ้ะปู่
รับผิดชอบนะ
จ้า
วันที่หนึ่งนะเตรียมไว้
จ้าปู่ สิบเอ็ดพวง
เตรียมไว้คือเอ็ดพ่วงพ่อเสียวคืนรถบักเบิ้ลพ่อน่ะเออคือบักเบิ้ลไปมันต้องชื่อมันชื่อเรื่อง
หือ บักเบนซ์ ขี่บักเบนซ์ติปู่
คือบักเบิ้ลขันตัวคือจะรถเดือนแล้วเถอะอืมเขาว่าผู้เฒ่าอืมเออคือบักเบิ้ลได้ไหมเปิดฉากหน้าฉากหลังได้ไหมมันบ่
ขี่บักเบนซ์ล่ะปู่มันค่อยง่าย มันค่อยเข้าหม้องนั้นหม้องนี้ง่าย
งอ แม่เขาง่ายอีหรือเรื่อง
ครับ
เออมันบ่ขั้นไงมันบ่
คันบ่คันใหญ่ปู่
ว่าผู้สาวก็คือโอ้มารุ่มจอมพุ่นเด้อเออพ่อถึงมือพ่วงมาได้ดอกมาดูเปิดฝากเอาแค่แขนเขาเด้อเรื่อง
ครับ ครับ
ได้เฮ็ดหน่อยจังคือใช้เบิ่งมาเบิ่งดูมันหน่อยพุ่น
อืม
เออเขาก็สิบ่ใช้ให้พ่อบ่ได้เรื่องผ่อนใช้จังคือเฮ็ดจังคือเหมือน
ครับ
มันก็บ่สวยมันใช้ใช้ของอยู่กับพ่อกระเทยเขาถือว่าถือบ้านะเรื่อง
ครับ
ขั้นใช้หอดเนี่ยแขนเห็นบ่
ครับ
จ้าปู่
ใช้แขนมันมันพอดีแขนไหมเออเอาแขนไปวาดเบิ่งเออ
จ้า
อืมให้เขาใช้แขนได้เข้าใจว่าสิบเอ็ดพ่วง
ครับ
อืมช่างให้มันได้อีนั่นก็ก้อย
จ้า
ให้มันได้อืมนี่ให้มันได้เต็มเปอร์เซ็นต์มันเด้อแขนนั่นน่ะเออเพราะมันคือเส้นน้อยโพดจ้อยโพดเด้อมันเข่าว่าลงขั้นน้อยแล้วมันก็สิแตกออกจากตัวอืมเนาะเอาให้มันพอดีพอดีแล้ววันที่หนึ่งให้เอาขึ้นรถบักเบงเนาะเอาขึ้นรถบักเบงพ่อนะ
บ่เปลี่ยนแปลงบ่ปู่ เอารถเบนซ์บ่
เอารถบักเบงน่ะบ่มีธุระใช้อืมมีเจ้าพ่อด้วยขับ
แม่นอยู่ปู่ มันค่อยแรง มันค่อยแรง ค่อยงาม ค่อยไปง่าย
ผมว่าให้ผู้อื่นขับเลยพ่อด้วยขับ
ปู่ขับแม่นบ่ปู่
พ่อขับเองอืมเนาะ
สา
นักเรียนพอหรืออืม
ป๊าด ปู่นั่งหน้าเทอเร่อเทอเลยตั่วหนิ
แต่ว่าสำหรับของพ่อก็จังคืออืมของพ่อจังคืออ่ะอืมมือวันที่หนึ่งพ่อบ่ใช่ไปหรอกอืมคือหาจ้าเช้าเช้าอืม เนาะสิบเอ็ดพวงจำเอาเนาะ
สิบเอ็ดพวง
สิบเอ็ดแค่นั้นแหละลูก
ครับ
บ่มากเรื่องอืมเกือบไม่พอว่าคือพอก็ลืม
ก้านยาวค่ะ
หากว่าไม่ผู้ให้พวงมาได้มาก็คือว่าคือพอเด้อ
บ่คิดพ้อบ่ปู่
โอ้ยมันมาทำก่อก่อว่าคือนุ่มบ่ท่านกัน
ปู่ลี่ก็บ่ไปฝากบ่จ้ะปู่
หึบ่ท่านกล่าวอันนั้นอืม
จ้า
กล่าวเท่านี้อืมมึงไปหาหยังวะ
บ่มีครับ
หึบ่มึงไปหาแล้วไปครบข้าว
ครับ
อันนี้ของใคร
ก้านยาว
ของนางก้านยาว
เจ้าค่ะ
คือผู้ห้ามเธอคือผู้ห้ามเธอมึงเนี่ยเป็นงั้นลูกบ่มึงเงินคือส่งบ่ลูก
เจ้าค่ะปู่
เยี่ยม
ครับ
ว่าเป็นแต่หิกวงเธอเยี่ยมของบ่มีใครเยี่ยม
ครับ
ตายตายตายไปเบิ่งแล้วเยี่ยม
ครับผม
หน้าเวทนากูดิเป็นแต่หิกวงคือหยังเนี่ย
ครับ
เนาะว่าเป็นแต่หิกวงนี่หรือบักเสียเอกไปคลองมึงได้บ่เสียพอนั่นน่ะคงขาดขาขาดแน่ป้าขาดทั้งสองขาปะทุลูกบ่มือปานนั้นบ่ลูกเงินชื่อนั่น
เจ้าค่ะปู่
เอาไว้แต่งเพลงดีกว่าปู่
โอ้ตายตายตายขาดปานนั้นก็คือหาเงินให้โอ้ตายตาย
<laughs>
เป็นยังมันถูกมันยากปานนั้นก็บ่เบิ่งกันอยู่นั่งหนักร้อยก็ได้เขาบ่มือก็บ่ให้เขาคงขาดขาขาดแข้ง
เป็น เป็นแฟชั่นปู่
บ่แม่นเด้อบักเสียเอกขาดขาขาดเนี่ยปานนั้นแต่คือจุ่มกันก็บอกเนาะเนาะโอ้เขาบอกว่าจังไหนบ่มือก็บ่ขอพอเนาะ
เอาสิขอปู่ละจ้า
เออไปนั่งแม่คู่อยู่กับบ่ว่าแม่คู่ขอเงินคือชงแล้วชงขาดก็บ่ว่าโอ้ปล่อยให้ขาดขาดขาดเนี่ยป่านนั้นเออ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 ก็กระจอกก็บ่กล้าจกเงินให้เขาคือเอาอันนี้ก็บ่แม่นอืมอันนี้แม่นบ่แม่นบ่แม่นอืมคือรู้น้ำไผ่เนาะแม่นอันนี้เอาเอาเอาไปคือชงไปอืมชงขาดได้อืม
สาธุเจ้าค่ะปู่
ชงเขาเอิ้นกางเกงนั่นนะ
เยี่ยม สามสามสองเจ็ด
อืม
เอาไปคือมืออยู่เด้อ
เจ้าค่ะปู่สาธุ
อืมโอ้ขาดได้ขายหน้าขายตาพอเออก็ยังมาเฮ็ดหน้าเวทนาป่านนั้นยืมเออบ่เชื่อไปชองมึงเด้อ
ครับปู่
อายคนอายคนอืมไปคือน้ำหมูได้ก็ไปรวบน้ำหมูแรงก็ได้ดอกอืมเรียวคุระคุระหาคือของมันขาดขาดขาดเนี่ยไว้หมู
ยามมื้อแลงไปซื้อก็ได้ติปู่
อืมคือนั่นหนักน้อยก็บ่ว่าจังไดเด้ออืมเขาบ่มือก็บ่ให้เขาเออยืมกูก่อนก็บ่ว่าอืม
แล้วว่าเขาใส่เป็นแฟชั่นปู่
อืม
แฟชั่นติปู่นั่น
บ่บ่แม่นดอกกูให้ปาน แต่เขาใช้อย่างมากกับขาว่าขาดจังคือเด้อ
ครับ
ขาเงาเขาใช้อ่ะโอ้อันนี้ว่าขาดขาดขาดเนี่ยอืมบ่ได้บ่ได้ขาหนาขาจากคู่กลางขึ้นอืม
มาส่งกันไปกับแม่ครูนะปู่
ขาดหมดวันนี้ขาเข้านะโอ้ยลวกลวกออกมาไปลืม
ครับ
ขาดก็ขาดพอขาดเกินบ้านเมืองแค่ของว่าแค่ไปช่องให้เบิ่งแน่เด้ออืมว่ามันขาดขาดขาดแน่ปานใด
เจ๊เอก
ตรงนี้นะขาดเงานั่นน่ะทุกยากป่านนั้นก็บ่บอกกันเนาะเนาะ
ขา ขาได้
ขาเงาขาขาดขาเงาขาขาดขาดจะมาท้องขาพวกน่ะเยี่ยม
ครับ
มันอยากพิจารณาเดี๋ยวนี้
ขาดสองขาได้ยิ้ม
ว่ามันขาเดียวได้สองขาคุณได้ยืม
ขาดสองขา
ครับปู่ขาดสองขาเลย
บ่ได้ยืมขาสองขายืมไปช่วยเขาเด้อ
ครับ
แต่ว่าพ่อหายไปเลยแล้วว่า นายเนาะเออนางรับแต่ก็บ่สังเกตแต่ของคือเด็กใช้ของดีอืมมันจะร่างกายเงาขาขาดอืมบ่เชื่อเอาไปบ่หอยขังเบิ่งเด้อมันถือว่ามันคือถูกขังแท้ว่าของมันกูถือว่าอยู่นะหอยขังดังแบบก็ถือหัวเตือหัวเตือนดูตัวขาดไปนู้นก็ขาดใช้นกการเงาก็ถือว่าได้เนาะอันนี้แตงโมพารวยขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีปะขาวแต่เบิกบุญได้ยังจ๊ะปู่ตาแตงโมขอเบิกบุญหน่อยอยากได้รถจักรคันแม่บอกรถหนังโอ้รถจักรยานบ่พ่อคืออนุมัติด่วนค่ะอยากได้รถจักรคันอีพอคือจังไดอีนังแต่โมอยากได้รถบ่
จ้าปู่
เอาใช้วันที่หนึ่งบ่
จ้าปู่
อืมเก้าเจ็ดศูนย์นั่นแหละลูกข้าวเบื่อมั้ง
จ้าปู่
ข้าคือเอาอื้อๆก็เอาข้าวเบื่อเก้าเจ็ดศูนย์แล้วลูกเด้อ
จ้าปู่
เออขั้นนี่คำคุ้มเก้าเจ็ดศูนย์คำคุ้มแล้วลูกเด้อ
จ้า
อืมเอาได้ลูกหรอกอืมขั้นผู้ขาไปจองไว้เลยว่าพ่อเก้าเจ็ดศูนย์ได้เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ไปจองไว้เลย
จ้าปู่
แล้วพ่ออนุมัติอ่ะถือว่าทำงานดีผ่านแต่ป้าอืม
จ้า จ้า
อย่าให้เสียนะแต่ถ้ามันถูกนะอืม
จ้าปู่
อืมอันนี้ขออีนางนาคน้อยขอรถสักคันไม่ได้พอคือลำเอียงเธอว่าค่ะนางรู้นี่ละเฮ็ดเด็กเปิดเฮ็ดเฮ็ดผู้งูบุผู้งูรู้นี่ละอืมบ่เด็กเปิดเรื่อง
ครับปู่
พ่อเว่าคือผู้เด็กเปิดรู้นี่ เอออันนี้นางนาบุญมูตู้นางไม่เหนื่อย
ค่ะปู่
ไม่ได้ออกรถไปไหนนะลูกเนาะถ้าพ่อไม่ออกรถเอออีนางนั้นเราก็ไม่ได้ไปเนาะโอเคเนาะอืมอ่ะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมายหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ
หมดแล้วจ้ะ
อืมเออทางนี้ใช่ไหมอืมมาทางนี้อืมอันนี้ผ่านมาทางช่องมะเขืออื่นนางชมขึ้นมาราร่วมบุญกับองค์พ่อมัดจำก้อยดึกอืมมัดจำก้อยดึกพันสามปะทุกมัดจำหาเธอลืม
ครับปู่
จะกินก้อยเยอะคือว่า
บ่ล่ะ
จะกินก้อยดึกวันนี้เมื่อวานกินสิบหกใช่ไหม
จ้ะปู่
วันนี้จะกินเท่าไหร่คือพ่อก้อยดึกก้อยดึกมัดจำไว้พันสามร้อยอืมหามือได้บ่เนาะหามือเอาเนื้อมาให้พอมือว่าอ่านบ่ได้เอาอย่างนี้ของนางคงคือใช่ไหม
จ้ะปู่
เอออยากกินก้อยหรือกว่ากินมือเขาขายว่าเยอะมันวันพระบอกว่ามันขายอืมเออโทษทางหรอกปะอืมไปโทษทางเพราะว่าเนื้อมันมือหน่อยนะมันอาจจะบ่ท่านเนาะก็หรือผู้ใดทางท่านกับท่านก็ลูกแล้วเอออืมก็มือหน่อยแค่นั้นเนื้อได้แค่ชิบหนึ่งแหม่อืม
จ้ะ
ได้เจ็ดสิบหนึ่ง
ได้แค่ชิบหนึ่งอ้าวขอให้นางคงคึกมือโชคมือราบมือโชคมือหมันหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกเอาไปทางแล้วเรื่องมันถือว่าท่านหาทังเทือมันเบิดจะเว้นเด้อเข้าใจบ่เออข้างว่ากองไว้น่ะบ่เสียเออบ่ได้หรือ
ครับปู่
เริ่มกองลงไปหกโมงแรง
หกโมงแลง
เด้อเริ่มกองไว้มันถือว่าท่านนะ
ครับปู่
อืม ดื่มกันเป่ากันลงจะหาโมงแรง
<chuckles>
เอออยากว่าท่านอยากว่าได้กินน้ำมูเนาะอืมอ่าผู้ได้เอาท่านกับท่านเท่านั้นละอืมอันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องบักเขืออื่นเนาะอารักผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องงามรวมบุญมาขอให้บุญกุศลคือลูกร้านรวมข้างเออได้ทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเออห่างมือดีได้จะเริ่มจะเริ่มทำมากค่ะถึงหึงหึงแล้วก็รวยๆลูกจะเริ่มจะเริ่มอืมอันนี้เอฟซีผ่านมาทางข้างบักเขือเออชื่ออะไรนางสุธมอนนาน้อยบอก
ครับปู่
จ้ะปู่
อืมหน้าบ่หลายนะลูกเนาะคอบ่ปั่นหาหลายอืมหน้าหน่อยว่าค่ะหน้าน้อยว่าค่ะแสดงว่าพ่อแม่ปั่นให้ขายบ่ลูกเนาะเพราะคือเรื่องหน้าหน่อย
ถ้าได้มีเงินโอนจ้ะปู่
อีพอน้ำสกุลว่าค่ะอืม
ถ้าถ้าได้มีเงินโอนจ้ะปู่
เอออะ
มาขอปู่
ขอให้ปู่ช่วยให้เมืองอืมเออก็สิช่วยลูกละก็คือเบิ้มก็สิมือกันในหน้ามันหน่อยนะลูกเนาะอืมอ้าวเดี๋ยวพ่อจะช่วยนะลูกนะอ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญลูกอืมอันนี้ของผู้ใดเนี่ยของผู้ใด
สุภารัตน์จ้ะปู่
นางสาวจุฑารัตน์ทองดีร่วมบุญมากับคุณพ่อห้าร้อยบาทค่ะคุ้มค่าบุญไปเรื่อยๆนะลูกนะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญลูกอืม อันนี้ของใคร นางสาวจารุพรกันกำเนิดพร้อมครอบครัวสะสมสร้างบุญกับคุณพ่อมาห้าพันบาทใช่ไหมอืม
จ้าปู่
ให้ติ๊บทีมงานด้วยให้แม่ครูด้วยให้น้องวันด้วยแล้วก็ให้น้องเอกด้วยนะขอให้นางจุจารุพรเนาะจารุพรใช่ไหม
จ้าปู่
จารุพรกันกำเนิดมือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆขอให้ถูกหวยทุกวันทุกวันนะลูกนะเจริญเจริญอืมอันนี้มันของผู้ใดโอ้พอถึงหูเลยฟางไฟ
<laughs>
ฟางไฟบอกแค่เออวัน
ครับปู่
กับอีนางวิไลวันกองกอยร่วมบุญห้าเก้าศูนย์คืองามกันละเนาะเออร่วมค่ะคงสร้างบุญมาห้าร้อยเก้าสิบอืมถูกไหมพ่อถูกไหมมันบ่ถูกหรอกบ่คือมันหน่อยปุ่นเรียกจังไหนพอเพิ่มเท่าไหร่มันจะเปิดเก้าร้อยคือคือมันจะจะถูกต้องนะลูกนะถ้าอยากให้มันถูกต้องต้องใส่พายเก้าเกิดศูนย์นะลูกนะ
เก้าเจ็ดศูนย์
ถึงจะได้โชคได้ราบได้โชคได้มั้งเออสำหรับอีนางกองก่อยด้วย
จ้าปู่
รวมกันเป็นเก้าเกิดศูนย์เก้าเกิดศูนย์นะลูกนะเอาให้มันได้อืมถามว่าขั้นใช้ค่ายเก้าร้อยเกิดคือมันจะได้บ่พอได้อันนี้มันหาร้อยเก้าคือมันบ่ถือได้ลูกอืมมันไม่ถูกนะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบนี่เป๊ะเลยบ่ปู่
เออถ้าอยากให้มันถูกก็ต้องใส่
เรียกว่า
หือ
เก้าเจ็ดศูนย์นะลูก
บักสามร้อย
อืมใส่มาเก้าเจ็ดศูนย์มันค่อยจะถูกต้องนะลูกนะจงพินิจและพิจารณาดูอืมถ้าใช่แล้วมันจะถูกบ่พอมันก็ต้องถูกสิเพราะใส่ให้มันถูกไงจะใส่ให้มันผิดเข้าใจยังเออลูกร้านได้มือบุญมาร่วมกันร้ายครูร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมากับองค์แม่ครูเนาะ
สามสี่ร้อยสี่ร้อย สี่ร้อย
จ้าปู่
เออถือว่าบุญร้ายใช้เงาได้คือได้สั่งได้คุกนำโบได้ก่อสาราสั่งบุญสั่งกุศลให้กับตัวเองพร้อมกับอืมครอบครัวทุกคนทุกคนที่ร่วมสร้างนะลูกนะขอให้เจริญเจริญขอให้บุญกุศลคือลูกร้านได้คือได้สั่งร่วมกันมาขอให้เกิดอืมในวันที่หนึ่งให้ลูกร้านเบิกทรัพย์สินเงินทองได้นับเบิ้งนับเบิ้งลูกมันบ่ครบบ่เอาอืมขั้นครบก็จะเอาอืมอืมมันค่อยจะคิ้วอืมเข้าใจยังเนาะอืมนับให้มันครบอืมอืมฟังอึ้งนั่งอึ้งนั่งหนักนอนนับก่อน
เจ้าค่ะ
ครบยังลูก
ค่ะ
ครบเท่าไหร่
ห้าร้อยเจ็ดสิบค่ะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบ
แม่นอีหลีติปู่
เก้าร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
โอเคได้เร็วเร็ว
โอเคเลยบ่ปู่
เขียนไหมเขียนไหมอืมเก้าร้อยเจ็ดสิบบักเขือเอกอืมไข่บักเขือเอกกับเรื่องก่อนเก้าร้อยเจ็ดสิบนะลูกนะอืมเขียนให้มันถูกต้อง
ครับปู่ ศูนย์
สั่งจองได้เลยบ่ปู่นี่
เอาบ่ช่างถือจังได้อืมก็ต้องช่างไว้ก็คือบ่ช่างมันคือช่างคืออืมแต่ว่าช่างรู้หรือพอว่าท่านวันที่หนึ่งด้วยนะอืมกูเนี่ยท่านวันที่หนึ่ง
ทันวันที่หนึ่ง
โอเค ท่าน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 ยืมเพิ่งได้กับท่านอืมฮะ
ครับ
ทำยังไงก็ทันอืมค่ายได้กับท่านนี่แหละขั้นค่ายถึงอียังมันก็คือแล้วยืมแล้ว
ครับปู่
ขั้นค่ายพอถึงอียังมันก็ไม่คืออืมน้ำมะพร้าวหวานดีจังเลยวันนี้เขาใช้ลูกรักจะมือโชคมือราบเอ้ามือโชคงอนยังบักเขือเอือ
ครับผม
เร็วๆนี้จะด่วนจัดเต็มบ่ายท้องบ่ายเช้าเก้าทุนเก้าทุน
เก้าศูนย์เลยบ่ปู่
โอเคนะลูกเนาะ
เก้าศูนย์
จ้าปู่
อ้าว
<laughs>
หมดแล้วใช่ไหมเอาอีกแล้วหัวขวานพอให้หลังเริ่ม
บ่ควรเก้าศูนย์ปู่
กูนั่งไปหมู่บ้าน
<laughs>
มันคือออกมือเนาะ
ออกมื้อนี้ติปู่
เนาะโอเคหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะปู่
อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธุ